สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับจากช่อง Bennie Oppa แล้ววันนี้นะครับเราจะมารีวิวหูฟังจากค่าย IMILAB ตัวนี้ครับ ซึ่งเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับก็บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมนะครับตัวนี้นะครับเป็นหูฟังที่แนะนำมากๆเลยเพราะว่าราคาค่าตัวเขาเนี่ยประมาณ500กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมส่วนความสวยงามและดีไซน์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยครับ อย่างแรกที่จะพูดเลยนะครับตัวนี้เขาออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับตัวเคสนะครับทำให้รู้สึกถึงความหรูหราแล้วก็ความคงทนนะครับมีการใช้สีที่แบบเฮ้ยดูเป็นเมทัลลิกนะครับทำให้ดูแบบมีคลาสมีราคานะครับพื้นผิวเป็นพื้นผิวด้านนะครับใครที่ชื่นชอบความหรูหรานะครับก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆ สายชาร์จตัวนี้นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับก็เล็กกระทัดรัดนะครับเหมาะสำหรับการพกพาจริงๆนะครับก็จะเป็นหัว USB Type C นะครับสามารถชาร์จได้ไวด้วยนะครับแล้วก็ ที่เขาไม่ได้แถมมาให้ก็คือตัวอะแดปเตอร์นะครับซึ่งคิดว่าทุกบ้านน่าจะมีอยู่แล้วนะครับหรือใครที่พกพาไปข้างนอกแบตหมดฉุกเฉินก็ใช้เสียบกับเจ้า power bank ตัวเองได้เลยนะครับก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว USB Type A นะครับความจุแบตเตอรี่ของเขานะครับในนี้ก็อยู่ที่ 250 มิลลิแอมป์นะครับสามารถคุยโทรศัพท์ต่อเนื่องได้ยาวถึง 4 ชั่วโมงแล้วก็ดูหนังฟังเพลงได้ยาวถึง 5 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับส่วนการชาร์จของเคสเขานะครับก็ใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงก็ชาร์จเต็มเคสแล้วนะครับถือว่าไวมากๆเลยและนี่ก็คือคู่มือการใช้งานของเขานะครับภายในก็จะมีบอกนะครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับว่าเชื่อมต่อยังไงเพียงแค่กดปุ่ม pair ตรงนี้นะครับข้างหลังเครื่องนะครับเราก็จะทำการเชื่อมต่อเทียบให้ดูกันจะๆเลยนะครับตรงนี้ข้างหลังตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มให้กดนะครับก็จะเป็นการ pair เข้ากับเครื่องมือถือของเรานะครับกดค้างไว้ประมาณ3วินะครับมันก็จะทำการ pair เข้ากับเครื่องนะครับเครื่องก็กำลังค้นหา device นะครับ นี่ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยนะครับโอเคเอาเป็นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองฟังเสียงกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมทดลองฟังจากวิดีโอใน YouTube เลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เอาแบบกระหึ่มเลยนะครับเปิดเสียงดังๆเลย โอ้ รู้สึกว่าเสียงของเขาคมชัดดีนะครับ แล้วก็ตัวเบสตัวอะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกที่สร้างอารมณ์ในการดูหนังของเรานะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงต่างๆนะครับ การเชื่อมต่อ แล้วก็ระยะทางนะครับในการรับสัญญาณนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหูฟังกึ่ง in-ear นะครับ ก็จะไม่มีจุกที่เข้าไปในรูหูเรานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบความรำคาญนะครับ เวลาที่แบบเสียบเข้าไปในรูหูแล้วมันรู้สึกหูอื้อนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากๆนะครับ ก็สวมใส่สบายนะครับ เหมาะกับการเอาไปออกกำลังกายนะครับ ออกไปข้างนอก คือแบบมันเล็กๆกระทัดรัดอะสามารถใส่ไปในกระเป๋าได้เลยส่วนใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะครับ ก็จะต้องกังวลเรื่องการกันน้ำกันเหงื่อใช่ไหมตัวนี้นะครับเขามีมาตรฐานการป้องกันน้ำที่ IPX5 นะครับ เพราะฉะนั้นหมดห่วงเลย เวลาใครที่เอาไปเล่นฟิตเนสแล้วก็มีเหงื่อนะครับ ตัวนี้สามารถป้องกันได้นะครับ การดีไซน์ของเขานะครับมีความกระชับเข้ากับรูหูของเรานะครับทำให้ไม่หลุดร่วงง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใครที่ไปเล่นแบบจ็อกกิ้งเนี้ยคือเนี่ยสะบัดก็ไม่หลุดนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกลัวตกหล่นเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็เชื่อมต่อเข้ากับ iOS ได้แล้วก็ใช้งานฟังก์ชันของเขาได้เต็มที่ด้วยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเรียก Siri ได้นะครับ โดยการที่พูด Hey Siri การใช้เชื่อมต่อกับ Android นะครับใช้เวลาเพียงแค่ไม่เกิน 3 วินาทีนะครับ ส่วน iOS นะครับจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน 5 วินาทีนะครับ ถือว่าอันนี้เร็วมากๆนะครับ กับการเล่นเกมนะครับ ก็เสียงไม่หน่วงนะครับ เสียงตรงกับปากนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆสำหรับราคาเพียงแค่ไม่ถึงพันนะครับ 500 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็เป็นการสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือช่องทางต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรวบรวมแปะไว้ข้างล่างนะครับ เผื่อใครที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดข้างล่างได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ จะไปเล่นเกมต่อนะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ